สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หลาย ๆ ท่านคงจะคุ้นเคยกับจังหวัดแม่ฮ่องสอน หรือที่ได้รับขนานนามว่าเมืองสามหมอก ซึ่งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาตินิยมเดินทางมาท่องเที่ยวตลอดทั้งปี หากมีโอกาสเดินทางมาเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอน ขอเชิญชวนทุกท่านไปไหว้พระขอพรที่วัดพระนอนกันนะคะ วัดพระนอนตั้งอยู่ในเขตตำบลจองคำ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ อยู่ทางทิศตะวันตกของตัวเมือง ติดบริเวณเชิงเขา ทางขึ้นวัดพระธาตุดอยกองมู วัดพระนอนเป็นวัดสำคัญ มีพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดของจังหวัดแม่ฮ่องสอน สร้างโดยพญาสิงหนาถราชา เจ้าเมืององค์แรกของแม่ฮ่องสอน ในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2469 วัดพระนอนแห่งนี้ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นปูชนียสถาน คู่บ้านคู่เมืองแม่ฮ่องสอน เป็นวัดที่มีเจ้าอาวาสอยู่เป็นประจำมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2430 จนถึงปัจจุบัน
ก็ขอเจริญพร ประวัติองค์พระนอนสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 โดยเจ้าเมืองแรกของแม่ฮ่องสอน หลังจากที่ตั้งเมืองแม่ฮ่องสอนขึ้นเป็นเมือง พ.ศ. 2417 พอ พ.ศ. 2418 ก็เลยสร้างองค์พระนอนนี้ขึ้นมา แล้วก็แต่ท่านนั้นสร้างไม่เสร็จ เพราะว่าด้วยเหตุที่ว่าเมืองแม่ฮ่องสอนนั้นอยู่ติดกับชายแดนไทยพม่า เพราะนั้นก็มีการสู้รบกันบ่อย ทีนี้พอสู้รบกันก็หยุดการสร้าง สร้างสร้างหยุดหยุด สร้างสร้างหยุดหยุด จนท่านนั้นได้อสัญกรรมหรือว่าตายไป แล้วก็เจ้าแม่นางเมียะ เจ้าเมืององค์ที่สอง ซึ่งเป็นภรรยาของท่านนั้นได้ขึ้นมาปกครองเมืองแทน แล้วก็ได้มาสร้างองค์พระนอนต่อ พอสร้างเสร็จใน พ.ศ. 2430 ก็มีการเฉลิมฉลองจนกลายมาเป็นประเพณีจนถึงทุกวันนี้ นั่นก็คือประเพณีเจดีย์ทรายมิ่งเมือง อันนี้ก็คือเป็นประวัติคร่าวๆ ขององค์พระนอน
วัดพระนอนมีสิ่งสำคัญและแหล่งเรียนรู้มากมาย เช่น เจ้าพลากิ่ง หรือองค์พระนอน พระพุทธรูปปางไสยาสน์ พระประธาน สร้างแบบศิลปะไทยใหญ่ ผสมศิลปะพม่า ยาว 11 เมตร 99 เซนติเมตร สร้างโดยพญาสิงหนาถราชา เจ้าเมืององค์แรกของแม่ฮ่องสอน เมื่อปีพุทธศักราช 2417 สางซี่หรือสิงห์คู่ใหญ่คู่เมืองแม่ฮ่องสอนอยู่ด้านหลังวิหารทางเดินขึ้นวัดพระธาตุดอยกองมูเดิมสร้างโดยเจ้านางเมียชายาของพญาสิงหนาถราชาเจ้าเมืององค์ที่สองราวพุทธศักราช 2430 และได้อุทิศถวายพร้อมกันกับองค์พระนอนในวันเพ็ญเดือน 6 ขึ้น 15 ค่ำซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชาซึ่งกลายมาเป็นงานประเพณีก่อเจดีย์ทรายมิ่งเมืองจนถึงปัจจุบันนี้
สำหรับสิงห์คู่นั้น ตามประวัติเล่าว่า พระยาสิงหนาถราชาได้สร้างไว้องค์หนึ่งแต่หลังจากที่ มีอยู่แล้วพอพ.ศ. 2430 เนี่ย ก็ได้เจ้านางเมียเจ้าเมืององค์ที่สองเนี่ยได้สร้าง องค์พระนอนจนแล้วเสร็จแล้วก็มีความลำดีความศรัทธาที่ว่าอยากจะสร้าง สิงห์คู่ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเพื่อให้ เป็นที่ระลึกให้กับตัวเองแล้วก็ให้เพื่อที่จะอุทิศถวายให้กับ สามีซึ่ง เป็นเจ้าเมืองแรก ก็คือพระยาสิงหนาถราชาน่าจะประมาณพ.ศ. 2430
สิมหรืออุโบสถสร้างโดยเจ้าเมืองผู้ปกครองเมืองแม่ฮ่องสอนองค์ที่3คือพญาพิทักษ์สยามเขตร่วมกับประชาชนเมื่อปีพุทธศักราช 2469 เพื่อใช้เป็นที่ทำสังฆกรรมของพระสงฆ์ถือเป็นอุโบสถแห่งแรกของเมืองแม่ฮ่องสอนเป็นศิลปะแบบไทยใหญ่รูปทรงปราสาทอาคารกึ่งไม้และคอนกรีตหลังคามุงสังกะสีทรงจัตุรมุขประกอบด้วยลวดลายปานซอยกว้าง 9 เมตรสูง 20 เมตร อนุสาวรีย์ที่บรรจุอัฐิของเจ้าเมืองแม่ฮ่องสอนทุกพระองค์คือองค์ที่1ถึง4และญาติญาติสร้างโดยเจ้าเมืองแม่ฮ่องสอนองค์ที่4คือพญาพิสารฮ่องสอนบุรีหรือขุนหลู่ไพศาลและญาติเมื่อปีพุทธศักราช 2427 ถึง 2482 พิพิธภัณฑ์เจ้าคุณโสพลสามัคคีนุสรณ์ประธานสร้างคือเจ้าคุณโสพลวราภรณ์ปัจจุบันคือพระธรรมมงคลเจดีย์เจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามหลวงพ่อพระครูอนุสรณ์ศาสนกิจหรือหลวงพ่อศาสตร์อดีตเจ้าอาวาสวัดพระนอนองค์ที่7และคุณวีรยุทธตรีทองร่วมกันสร้างในปีพุทธศักราช 2533 ประกอบด้วยพระเครื่องพระพุทธรูปโบราณถ้วยชามเก่าของเจ้าเมืองเครื่องใช้ต่างๆพร้อมด้วยวัตถุโบราณและอื่นๆทั้งเก่าและใหม่ที่หาดูได้ยากที่สะสมมาตั้งแต่ปี 2524 ถึง 2553 จัดสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อเป็นสถานที่ศึกษาและเรียนรู้ประวัติศาสตร์แก่ชนรุ่นหลัง วัดพระนอนแห่งนี้ยังมีตำนานเล่าว่ามีถ้ำศักดิ์สิทธิ์เมื่อก่อนพุทธศักราช 2400 สามารถเข้าไปชมได้เป็นที่เก็บแก้วแหวนเงินทองของมีค่าของเจ้าเมือง ซึ่งมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2459 ก้อนหินขนาดใหญ่ได้หล่นและกลิ้งลงมาจากพระธาตุดอยกองมู ลงมาปิดปากถ้ำไว้ ล้อมรอบด้วยอิฐแดงโบราณเท่านั้น จนกระทั่งปัจจุบันยังไม่มีใครหาปากทางเข้าถ้ำดังกล่าวพบ เนื่องจากก่อนหน้านั้นมีการเล่าขานว่ามีกลุ่มคนต่างถิ่น พากันลักลอบเข้าไปขโมยแก้วแหวนเงินทองในถ้ำศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าว จึงทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษด้วยการปิดตายปากถ้ำทางเข้า และไม่มีใครสามารถหาพบเจอทางเข้าได้อีกต่อไป
สุดท้ายนี้ก็ขอ เรียนเชิญเจริญพร นักท่องเที่ยว ทั้งจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วก็ต่างจังหวัดได้มา ท่องเที่ยว เมืองแม่ฮ่องสอนแล้วก็มากราบองค์พระนอน มากราบองค์พระนอนศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 โดยเจ้าเมืองแรกเป็นผู้สร้าง นอกจากมากราบองค์พระนอนแล้วก็ยังได้ รับชมพิพิธภัณฑ์ซึ่งเป็นของเก่าของโบราณ ซึ่งวัดพระนอนแห่งนี้เก็บวัตถุมงคลไว้ ทุกๆอย่างทั้ง ประวัติความเป็นมาของประเทศไทยเราเองก็ดีประวัติความเป็นมาของเมืองแม่ฮ่องสอนก็ดีและที่ขึ้นชื่ออีกประการหนึ่งก็คือจะเป็นพระบัวเข็มและนอกจากนั้นยังได้ ชมอุโบสถแห่งแรกของแม่ฮ่องสอนซึ่งเป็นศิลปะไทยใหญ่ซึ่งต่างจากที่อื่นๆนอกจากนั้นก็ได้มา ชม ที่เก็บอัฐิของเจ้าเมืองแม่ฮ่องสอนแล้วก็มาถ่ายรูปคู่กับสิงห์คู่ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ขอเจริญพร